Toyota Land Cruiser เอฟ เจ สี่สิบห้า คือหนึ่งในรถยนต์ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งเหนือกาลเวลา ความสามารถอันไร้คู่แข่งและความทนทานที่สร้างตำนานในประวัติศาสตร์ยานยนต์ เมื่อเรามองไปที่รถคลาสสิกคันนี้ เราไม่ได้เพียงแค่มองรถหนึ่งคัน แต่เรากำลังมองไปที่เครื่องจักรที่เป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด ผลิตขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และยังคงอยู่จนถึงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เอฟ เจ สี่สิบห้า คือตัวแทนของความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่จะสร้างยานพาหนะที่สามารถฝ่าฟันทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะใช้เพื่อการทหารการเกษตรการสำรวจหรือผู้ที่ต้องการรถที่ไม่มีวันทอดทิ้ง ในรีวิววันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกรายละเอียดของ เอฟ เจ สี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโครงสร้างทางวิศวกรรมสมรรถนะและเหตุผลว่าทำไมมันยังคงได้รับการยกย่องจากนักสะสมและผู้รักรถทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน ยินดีต้อนรับสู่ เอฟ เอช Auto Review ช่องที่มอบการรีวิวอย่างลึกซึ้ง ข้อมูลเชิงลึกและความหลงใหลในยานยนต์ที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์กับคุณค่าในยุคปัจจุบัน Toyota Land Cruiser เอฟ เจ สี่สิบห้า อยู่ในตระกูล สี่สิบ Series ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเจเนอเรชันที่โด่งดังที่สุดของตระกูล Land Cruiser เปิดตัวครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และรวดเร็วกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นทั่วโลก เอฟ เจ สี่สิบห้า คือรุ่นฐานล้อยาวที่มีหลายรูปแบบตัวถัง ไม่ว่าจะเป็นกระบะรถทหารบรรทุกผู้โดยสารหรือสเตชันแวกอน โดยรุ่นที่เราพูดถึงวันนี้คือแบบสเตชันแวกอน สี่ ประตูโดดเด่นด้วยตัวถังยาวและทรงเหลี่ยมชัดเจน สีเขียวโอลีฟที่เห็นมักถูกใช้ในงานด้านการทหารและยิ่งขับให้บุคลิกของมันดูดุดันยิ่งขึ้น การออกแบบเรียบง่ายแต่มุ่งเน้นความแข็งแรง ด้วยไฟหน้าทรงกลมกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมชัดเจน ซุ้มล้อทรงแบนและตัวถังที่สร้างมาเพื่อการลุยโดยแท้จริง ใต้ฝากระโปรง เอฟ เจ สี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียงตระกูล F อันเลื่องชื่อขนาด สามจุดเก้า ลิตรแบบดูดธรรมชาติและต่อมาได้มีรุ่น สอง เอฟ ขนาด สี่จุดสอง ลิตรเครื่องยนต์เหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็ว แต่เพื่อความทนทานซ่อมง่ายและมีแรงบิดมหาศาลสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดาร เกียร์ธรรมดา สี่ สปีดจับคู่กับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่มีโหมดเกียร์ต่ำเพื่อให้แรงฉุดสูงสุด ระบบกันสะเทือนใช้แหนบซึ่งอาจไม่สบายบนถนนเรียบแต่แทบไม่พังในสภาพทางทุรกันดาร ความเรียบง่ายเชิงวิศวกรรมแบบนี้เองที่ทำให้ เอฟ เจ สี่สิบห้า ยังคงเป็นที่นิยมในกลุ่มนักบูรณะและนักสะสม ภายในห้องโดยสารคือความเรียบง่ายในสไตล์วินเทจ แผงคอนโซลถูกออกแบบตรงไปตรงมามาพร้อมมาตรวัดพื้นฐานปุ่มควบคุมเพียงไม่กี่ปุ่มและพวงมาลัยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในการควบคุมในสภาพทางที่โหด การจัดวางเบาะที่นั่งเน้นความทนทานมากกว่าความหรูหรา แต่ทั้งหมดนี้เองคือเสน่ห์ของมัน ไม่มีสิ่งรบกวนไม่มีวัสดุหรูหราที่เปราะบางมีเพียงความดิบและแข็งแรงที่ตอกย้ำวัตถุประสงค์หลักของมัน นั่นคือพาคุณไปถึงจุดหมายไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม เมื่อเทียบกับรถยนต์สมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยหน้าจอสัมผัส ระบบไฟฟ้าและผู้ช่วยอิเล็กทรอนิกส์การได้นั่งอยู่ใน เอฟ เจ สี่สิบห้า เปรียบเสมือนการย้อนกลับไปในยุคที่รถยนต์คือเครื่องจักรแท้จริง ในด้านสมรรถนะ เอฟ เจ สี่สิบห้า ไม่ได้สร้างมาเพื่อความเร็วแต่เพื่อความอึดและทนทานมันไม่ใช่ เอส ยู วี ที่เร็วที่สุดแต่คือรถที่พร้อมไปต่อเมื่อคันอื่นพังไปแล้ว สามารถบรรทุกหนักลากจูงและขับผ่านพื้นที่ที่แทบไม่มีถนน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หน่วยงานมนุษยธรรม กองทัพและผู้ทำงานในพื้นที่ห่างไกลเลือกใช้มันมาหลายทศวรรษ แม้ในปัจจุบันคุณยังคงพบ เอฟ เจ สี่สิบห้า ที่ถูกใช้งานจริงในพื้นที่ห่างไกลของแอฟริกา อเมริกาใต้ และเอเชีย นักสะสมต่างก็หลงใหลใน เอฟ เจ สี่สิบห้า เพราะมันไม่ใช่เพียงสมรรถนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของมรดกทางยานยนต์ของโตโยต้า รถที่ได้รับการบูรณะมักมีมูลค่าสูงในตลาด และรุ่นที่ยังคงสภาพดีกลายเป็นสมบัติล้ำค่า โดยเฉพาะรุ่นสเตชันแวกอนสีเขียวโอลีฟที่เรากำลังพูดถึงนี้ ยิ่งเป็นที่ต้องการเพราะผสมผสานความอเนกประสงค์ของ สี่ ประตูกับการออกแบบที่ดุดัน สิ่งที่ทำให้ Land Cruiser รุ่นนี้โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างโครงสร้างที่แข็งแกร่งกับอิทธิพลทางวัฒนธรรม มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือเพื่อนร่วมทางของนักสำรวจ เครื่องมือทำงานของเกษตรกรพาหนะสำคัญของทหารและสัญลักษณ์ของผู้ผจญภัย เอฟ เจ สี่สิบห้า เคยขนเสบียงผ่านทะเลทรายเดินทางในป่าและกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในพื้นที่ที่การเดินทางคือเรื่องขององค์การอยู่รอด และนี่เองคือเหตุผลที่ชื่อ Land Cruiser มีคุณค่ามาจนถึงปัจจุบัน ในแง่ของอุปกรณ์แม้มันจะไม่หรูหราเหมือนรถสมัยใหม่ แต่ทุกอย่างถูกสร้างมาเพื่อการใช้งานจริง ตัวถังเหล็กหนากันชนแข็งแรงระบบกระจกมือหมุนและเครื่องกลที่ซ่อมง่ายระยะความสูงจากพื้นและมุมไต่ทางลาดชันทำให้ลุยได้ดี แชสซีแบบขั้นบันไดช่วยเพิ่มความแข็งแรง แม้มันไม่มีระบบความบันเทิงหรือความสะดวกสบาย แต่สิ่งที่มีคือความมั่นใจในการเดินทาง หลังจากหลายสิบปี เอฟ เจ สี่สิบห้า ยังคงได้รับการชื่นชมเพราะมันคือความจริงแท้ ไม่มีการพยายามเอาใจด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อน มันคือเครื่องจักรที่สร้างมาเพื่อการผจญภัย การเอาชีวิตรอด และการใช้งานยาวนานในโลกที่รถยนต์ถูกออกแบบตามกระแส เอฟ เจ สี่สิบห้า ยังคงยืนหยัดอย่างภาคภูมิ และพิสูจน์ว่าคุณภาพแท้จริงไม่เคยเสื่อมค่า ที่ เอฟ เอช Auto Review เรานำเรื่องราวเหล่านี้มาแบ่งปัน เพราะรถยนต์ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและความหลงใหล Toyota Land Cruiser เอฟ เจ สี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถที่เรานำมารีวิวแต่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแรงและความไว้วางใจ หากคุณชื่นชอบการรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและคุณสมบัติของ เอฟ เจ สี่สิบห้า วันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เอฟ เอช Auto Review เพื่อรับชมคอนเทนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ที่ทรงคุณค่า การสนับสนุนจากคุณคือแรงบันดาลใจให้เราสร้างรีวิวและเรื่องราวยานยนต์ต่อไป